สมส่วนนะคะรสโกโก้สำหรับใครที่อยากได้นะคะผิวคล้ำผิวเสียผิวไม่เนียนนะคะรวมถึงนะคะผิวกระดำกระด่างไม่เกลี้ยงนะคะรวมถึงว่าป่วยง่ายนะคะ SM โกโก้ถือว่าเป็นทางเลือกนะคะงบน้อยทานได้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเงินน้อยอยากกินอะไรแล้วเห็นผลถ้าตัวนี้นะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระสาเหตุของการเจ็บป่วยนะคะในร่างกายของเรา SM สมส่วนของเราไม่ใช่ตัวลดความอ้วนค่ะแต่เป็นตัวที่ทำให้หุ่นฟิตหุ่น firm นะคะหุ่นดีนะคะอร่อยมากๆด้วยนะคะไม่มีน้ำตาลนะเป็นสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลนะคะกินแล้วสุขภาพดีบางคนกินแล้วประจำเดือนมาบอกแบบนี้จากคนประจำเดือนไม่ปกตินะคะรสโกโก้อร่อยมากนะคะ SM สมส่วนของเรามีรสชานมกาแฟโกโก้สามารถเอาผสมกันได้โกโก้ผสมชานมโคตรอร่อยนะคะโกโก้ไปผสมกาแฟก็โคตรอร่อยของเราผสมได้หมดเลยอร่อยจัดราคากล่องละแค่สามร้อยเก้าสิบบาทไม่มีทุนรับไปช่วยขายก่อนค่ะไม่มีทุนไป pre-order เลยค่ะนะคะสิบกล่องรับไปห้าร้อยบาทนะคะอร่อยมากให้ทุกแก้วของคุณคือคุณภาพนะเราเปิดรับคนช่วยโพสต์นะคะไม่มีทุนเนี่ยแม่บ้านคนไหนไม่มีทุน หนูมาช่วยโพสต์